วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า Good morning ตอนนี้สักเก้าโมงเช้านะครับ เราก็ เออ ก็ได้ผ่านเมื่อคืนนะ <laughs> หลับหลับตื่นตื่น เออเดี๋ยวก็ต้องอุ้มออกเซล แล้วก็ออกเซลก็หลับแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมันก็เครื่องนี่ก็ปิ๊บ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 เพราะว่ายาที่ใส่มันหมดแล้ว แล้วก็ออกเซลก็ตื่นเพราะมันเสียงดังนะ แล้วก็
พยาบาลก็เข้ามา
แล้วก็ใช่แล้วเดี๋ยวก็กล่อมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพยาบาลเข้ามาวัดอุณหภูมิออกเซลตื่นนะแล้วก็ต้องกล่อมใหม่ โอ้ยอย่างนั้นเลยนะทั้งคืนเนี่ย ได้หลับสักสามไอ้สองสามชั่วโมงมั้ง เฮ้ย แล้วก็ ตอนนี้นี่อันอันนั้นแหละเขาเรียกอะไรนะเท้าที่
แผล
แผลนั่นแหละที่นั่นน่ะที่นิ้วอะไรน่ะ
อืมที่นิ้วบวม
ก็ บวมขึ้นแล้ว อักเสบอ่ะเพราะออกเสบก็ได้ได้ยานะเพนเพนิซิลินที่มันจะฆ่าอักเสบแต่ว่ามันก็ไม่ได้จะ work ทันทีมั้งได้ ไม่รู้ว่าสองหรือว่าสามโดสแล้วอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวหมอจะมาเขาบอกว่าจะมาก่อนเที่ยงไม่รู้เมื่อไหร่เนี่ยอีกไม่นานมั้งชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะมาแล้วมั้ง เขาก็จะมาตรวจแล้วก็ ต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงแต่ว่าดูท่าทางเหมือนกับว่า เราไม่ใช่จะออกไปทางบันนี้นะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้เลยมั้ง แล้วก็เดี๋ยวต้อง check out ที่ Airbnb ด้วยแต่ว่าตอนแรกผมกะว่าจะขับไปโน่นขับไปเองแล้วก็ไปเอาของมาที่เหลือแต่ว่าจริงๆเมื่อวานนี้เมย์ก็เอาของมา ตั้งเยอะแล้วเหลือแค่นิดเดียว แต่ว่าเราเดี๋ยวเราก็จะวิดีโอคอลเพราะเมย์กับอิซาเบลยังอยู่ที่บ้านพักนู่นน่ะ ก็ต้องเช็คดูว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ล็อกอะไรอะไรทุกอย่างแล้วก็กุญแจไปให้แม่บ้าน ข้างแล้วก็จบ ผมจะได้ไม่ต้องไปไปมาแล้วจะเสียเวลาแล้วผมก็อยากจะอยู่นี่กับลูกนี่ต้องช่วย ที่นี่ โอ้ ก็ต้องอยู่นี่อีกคืนสองคืนเอ๊ะเราไม่อยากอยู่นี่แล้วนะ เรา <laughs> อยากจะกลับบ้านนะแต่ว่ามันจำเป็นต้องอยู่ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะนะเมื่อคืนนี้ก็เขาดาวที่รามฮอสพิทอลนะ <laughs> หรือว่าจะเขาดาวไหมหรือว่าจะจะหลับหรือว่ากล่อมลูกยังไม่รู้นะ เออ
เนี่ยอิซาเบลชอบขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไอ้สแบนนั่งดีๆนั่งดี เกิดนี่เรา
นั่งดีๆลูก
วิดีโอคอลกับเมย์นะ
นั่งดีๆเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วรอป้าปิดประตูแป๊บนึงนะ
กันเช็คเอา นั่งดีสแบนนั่งดีเราจะเราจะขับถนนใหญ่นะ
นั่งลงดีๆลูก
อันนี้มัน safe นะอิซาเบลถ้าอิซาเบลไม่นั่งดีๆนะต้องต้องล็อกต้อง
รถเยอะ
ต้องใส่ให้มันแน่นนะ
อ่า
อ่า good girl
ล็อกอีกรอบแล้ว
good girl
Good girl
อืม
เดี๋ยวป้ามานะ
โอเค good girl good girl อิซาเบลโอเคเดี๋ยว
คะ
โอเคเมย์ก็ต้องเมื่อกี้นี้ มือข้างหนึ่ง ถือมือถือข้างหนึ่งอุ้มอิซาเบล โอเคนี่ล็อก อืม แล้วก็ล็อก gate จริงๆอาจจะไม่จำเป็นก็ได้แต่ว่าเราก็ทำให้มันเรียบเรียบร้อยแน่นอนนั่นนะ host เดี๋ยวมันต้องบ่นต้องบอกให้ host มา ว่าท่อตันนะ
ใครจะไปซื้อหวย
อะไรนะโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วอ่ะตอนนี้เมย์ได้ทำทุกอย่างแล้ว ขอบคุณนะ เมย์
ค่ะ
โอเค
แล้วเรามีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่านี้
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชาร์จที่นี่
โอเค
alright
อิซาเบลพร้อมไหม
อ่ะ อิซาเบลนั่งดีๆ อิซาเบลนั่งดีนั่งดี
นั่งดีๆลูกไปหา
ทำไม
daddy แล้ว
ไปหา daddy อิซาเบลนั่งดีนะ ถ้าไม่นั่งดีๆนี่เดี๋ยวต้องต้องรัดรัดให้มันแน่นกว่านี้นะโอเค
อ่ะ เก่งมาก
good girl good girl โอเคป่ะ
อ๋อ
โอเคผมเพิ่งจะกล่อมออกซิเจนให้หลับแล้วก็ เอ่อแอมก็คงจะหลับเหมือนกันนะผมก็อยากจะหลับแต่ว่าไม่มีโอกาสหลับนะครับเพราะว่าตอนนี้ เมย์กับอิซาเบลมานะครับ แล้วก็ เราก็ได้ชาร์จ BYD Sealion เจ็ดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าคันนี้นี่ แบตเตอรี่ต่ำอ่ะอิซาเบล you little baby เอา ใจดีใจดีมาแล้ว แล้วคันนี้มันก็เหลือเอ้า ฮานี่บอกให้ไปหัวไปตุ๊บสิเนี่ยโอ้ย เนี่ยความซึมตึงมาจากบ้อมันนะ อันนี้มี สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความซุ่มซ่าม โอเคเราจะชาร์จหน่อย เอ บี ซี แล้วดีนะว่าที่นี่นะครับมันมีที่ชาร์จของ Alexa ที่โรงพยาบาลนะครับมีสองอันแต่ว่าเวลามันก็ว่างเนี่ยยี่สิบสองกิโลวัตต์ เอ ซี นะครับเจ็ดบาทห้าสิบต่อกิโลวัตต์ hour อ๋อแต่ว่าเราได้แค่ หกจุดสาม กิโลวัตต์อันนี้นะครับ current power มันเป็นหลังจาก charging loss นะครับหรือว่าถ้าเราจะเปิดแอร์มันก็จะลดลงนะครับ แต่ว่า Sealion นี่มันเป็น สิบเอ็ด กิโลวัตต์ onboard charge นะผมเห็นในจอว่ามันได้ เก้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ ก็แปลว่า Dolphin นี่มันมีแค่เอ่อสามสิบสอง amp single charge single phase onboard charger นะครับประมาณ เจ็ด กิโลวัตต์ onboard charger นะ ก็ช้ากว่านิดหน่อยแต่ว่าเป็นไรมันโอเคจะชาร์จเสร็จอีกสี่ชั่วโมงครึ่งเราคงจะอยู่นี่มากกว่าสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ โอเควันนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารนะครับชั้นสามนะครับที่ ราม Hospital แล้วก็ผมก็จะให้คุณดูนะว่าผมประทับใจนะว่าที่นี่นะมีอาหารเยอะมากคนไทยใครก็รู้นะครับ โอเคที่โน่นมีอาหารเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเอ่อเมย์อันนั้น อ๋ออันนี้ข้าวราดแกงใช่ข้าวราดแกงที่โน่นนะครับถ้าคุณอยากจะกินอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้มี frozen yogurt แต่ว่าตอนนี้ว่าตอนนี้ไม่เปิดนะครับมีกาแฟกับกับอะไรเนี่ยเอ่อเบเกอรี่กับอะไรที่นี่นะครับครัวซองอะไรมีที่นี่นะครับแล้วก็มี ขนม เพียบเลยนะครับ มีขนมมีมีเครื่องดื่มที่โน่นนะครับ แล้วก็มี อ๋อมีของ มี มี healthy option ถ้าคุณจะกินสลัดก็ซื้อที่นี่นะครับ มีผลไม้นะครับหลายแบบนะครับผลไม้นะครับ สลัด ผลไม้อีก แล้วก็มี vending machine ถ้าถ้าจะกิน อย่างนี้ ให้กินมาม่า ก็มีนะครับ แล้วก็มีอาหาร เอ่อที่ที่ เอ่อทำ fresh เมื่อเช้าเลยนะครับ หลายอย่างเลยนะ เมื่อเช้านี้ผมก็กิน อันนี้หรือว่าอันนี้จำไม่ได้อันนี้มั้งเนี่ยแอมก็กินอันนี้นะครับ แล้วก็มีผัดกะเพรา มี ผมว่า ว้าว แบบ แล้วก็มี มีข้าวหลามด้วยนะ <laughs> เพราะว่า ผมก็เคยชินกับนอร์เวย์นะ ที่นอร์เวย์ตอนแอมคลอด ที่โรงพยาบาลนั่นน่ะ เขาจะมีร้านชื่อนอร์เวสน มันเป็น kiosk แล้วก็นั่นก็มีไส้กรอกกับครัวซองกับ bun กับไม่ค่อยมีอะไรนะเนี่ยนะ ที่เมืองไทยนี่ เลิศขนาดตอนนี้ได้ยินว่าออกเซตื่นแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปในห้องนะครับ โอเค เราครบแก๊งแล้วครับ เนี่ย อิสราเอลนี่บางทีก็วุ่นวายนะ วิ่งไปวิ่งมาจะ jump จะ jump ไปที่โน่นเออไม่ได้ เดี๋ยวไปโดนใส่สายแล้วนะครับ ก็ให้ไป jump ในฟูกนี่ นี่กำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สออกเซนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ก็เขียนว่า this refrigerator is only used for drinking water storage เราก็ใส่เต็มแล้วนะครับ มีผลไม้ มีฟันต้าเขียว มี เอ่อ มีแลคตาซอยนะครับ อาหารลูกนี่นะครับ <laughs> โอเค โอเคเอ่อเพิ่งจะผ่าตัดออกเซนนะนิดหน่อย แล้วก็เอาหนองออกนะครับ ตอนนี้ก็โอเค เอ่อ แล้วเราแต่ว่าเราต้องอยู่นี่หนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้เราก็ไปปิกเชียงดาวได้ แล้วก็แค่ต้องไปเช็คแผลทุกวันที่คลินิกที่ไหนก็ได้นะครับ เราก็ได้ย้ายมาเป็นห้อง family นะครับ ก็มีที่นอน อันนี้ก็แอมกับออกซิเจนนอนนี่ เมย์จะนอนนู่น <laughs> แล้วก็ เอออิซาเบลก็แล้วก็ daddy กับอิซาเบลก็จะนอนนี่ มันจะได้ไม่เสียงดังไป ใช่เพราะว่า ป่อมันคงดังอ่ะ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวต้องไปในรถหน่อย ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องชาร์จรถแล้วเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะปิกได้อะก็ไม่ต้องชาร์จแล้วก็จะไปเอาของอะไรรถหน่อยครับ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ผมต้องไปเชียงดาวนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะขับไปกรุงเทพ แล้วก็เราต้องไปไปเปลี่ยนไปทำอะไรที่เชียงดาวนะ มีมีธุระที่เชียงดาวนะครับอ่า อิซาเบลจะไปด้วยนะ <laughs> โอเคอิซาเบลไปไปตอนนี้เดี๋ยวต้องอธิบายนะเรื่องมันยาวหน่อยนะครับคือ โอเคถ้าถ้าอิซาเบลอยู่คนเดียวอยู่อยู่ถ้า daddy ไม่อยู่แล้วอิซาเบลอยู่กับ mommy กับอักเซลอิซาเบลจะงองแง แล้วแต่ผมก็ไม่อยากจะให้อิซาเบลไปด้วยนะขับไปเชียงดาวไปกับกลับเนี่ยคืนนี้ แต่อิซาเบลก็เป็นคนบอกเองนะว่าอยากจะไปกับ daddy โอเค ก็ไปด้วยนะ อืม แล้วก็ เราต้องไปเปลี่ยนของอะไรนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปนิดหน่อยโอเคจะอธิบายนะคือเออ โอ้ยของเล่นตกแล้ว คือเราจะขับ Sealion ไปนะ ระวังนะนี่มันเป็นเป็นน้ำมันนะใช่ไหมไม่ไม่ไม่ย่ำสันนะโอเคเราจะขับ Sea Sealion ไปเชียงดาวนะครับ แล้วก็กลับมาเดี๋ยวจะไปชาร์จ เราจอดที่ชั้นสามมันมีที่ชาร์จสะดวกดี เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะ check out จากโรงพยาบาลแต่ว่าผมอาจจะไม่อยู่นะผมจะเริ่มขับ Sunday Drive พรุ่งนี้แล้วก็ บี วาย ดี มันต้องพร้อมนะครับ Sealion แต่ว่า ครอบครัวที่เหลือ ทั้งเมย์กับ เมย์กับแอม กับเด็กสองคนจะขับ Dolphin ปิกเชียงดาวนะครับ แต่ว่ามันกันน้อยหน่อย เราต้องเราต้องขนของให้ให้มันไม่เยอะไปในนี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ คือในนี้นี่ เราก็เหลือเผื่อไว้ มีโคย่อในนี้นะครับ แต่ที่จริงผมว่ามันต้องการแล้วก็มี car seat สองอันเนี่ยแต่เราต้องย้าย car seat ไปเปลี่ยนพลังหน่อยนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับ อันนี้ผมจะไปเชียงดาว เราจะต้องให้มันของไม่เยอะไปใน Dolphin นะครับ แต่ว่าคันนี้มันมีที่เยอะนะครับ อะไรที่เราไม่ต้องการที่โรงพยาบาลกับพวกนี้ผมจะขนไปกลับไป แต่ว่าผมเอาไป ทำไมเราต้องไปเชียงดาวเพราะว่าไอ้พวกนี้นะผมเอาไปกรุงเทพไม่ได้นะครับ เพราะว่า อันนี้มาจาก บี วาย ดี แล้วก็ ตอน เมื่อมะรืนนี้อ่ะตอนผมเอาคันนี้ไปคืน ผมจะไปคืนที่ศูนย์ บี วาย ดี แล้วก็หลังจากนั้นต้องนั่ง Grab ไป EVme แล้วก็ไปยืมรถ Aion อี เอส ที่ EVme ก็ไม่ใช่จะขนไปเยอะไปนะครับ ก็ก็ก็กลายเป็นอย่างนี้นะครับ คือเราต้องไปเชียงดาว โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวไปนะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับ เรามีที่ชาร์จที่นี่นะครับ แล้วก็ผมก็จะชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกลางวันนะครับ พร้อมที่จะไปนะครับ จากนี่ไปเชียงดาว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร รถคำนวณว่าเราจะมี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะไปถึงนะครับปะ แล้วกลางคืนนี่ก็ขับเร็วได้นะครับ เพราะว่ามีรถน้อยนะครับ แต่ว่าไม่รู้นะ ที่มันใช้เวลานะ เส้นทางนี้คือไฟแดงนะครับ ติดไฟแดงช้าขนาดเลย แล้วก็ผมก็อยากจะกลับไปที่โรงพยาบาลก่อนเที่ยงคืนนะครับ <laughs> จะได้ดูพลุจะได้เข้าดาวตอนนี้มัน สามทุ่มกว่าแล้ว ก็ยังเหลืออีกเกือบสามชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะทันนะครับ เรามาถึงเชียงดาวนะครับ จากเชียงใหม่มาที่นี่ใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงกับห้านาทีนะครับ ผมก็ว่ามันก็เร็วดีนะ ผมไม่ไม่ได้ขับเร็วไปนะ เพราะว่าอิซาเบลนั่งมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปที่บ้านแล้วก็ เอาของออกแล้วก็เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับ เรามาถึงเชียงดาวนะครับ แล้วก็ วิ่งไปเกือบเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ถ้าตอนเราดับรถนะครับ เราจะเห็นว่ามันใช้กี่กิโลวัตต์เอาเราก็คำนวณได้ว่ามันเป็นกี่วัตต์เอาต่อกิโลเมตร เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ ที่มันผ่านไปร้อยกิโลเมตรนะครับ สิบห้าจุดห้า ว้าว โอเค ที่นี่ก็เราก็คงไม่ต้องอยู่นานนะครับ ผมก็จะเอาของออกแล้วก็เอาของเข้านะครับ แล้วก็ผมก็ เอ บี ซี นะ ชาร์จระหว่างอยู่นี่นะครับ ตอนนี้อิสเบลหลับนะครับ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ E เปรียมออกนะครับ ไว้ที่นี่ที่ไหนที่หนึ่ง ไอ้ลืมเลยอันนี้มันมาจาก dealership นะครับมาจากศูนย์นะเราก็ต้องเอาไปคืนนะ ไม่ใช่ลืมที่เชียงดาวนะครับ ถ้ามันยิ่งลึกก็มีรถน้อยลงมันจะได้ขับเร็วกว่านี้ได้นะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งนะครับก็แปลว่าจะเข้าได้อีกถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะแล้วถ้าเราใช้เวลา สักหนึ่งชั่วโมงกว่าไป ถึงเชียงใหม่ก็ยังมีเวลาเข้าดาวนะครับ <laughs> โอเคแต่ว่าอันนี้เอออิซาเบลตื่นแล้วอะ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะหลับอีกทีนะมันแต่ว่ามันมี เส้นทางที่มันถนนโค้งหน่อยก่อนเนี่ยนะ อืมไม่รู้อิซาเบลจะเวียนหัวไหม ว้าวสี่แยกเมย์อันนี้คนเพียบเลยนะครับเต็มเลย ก็จะเข้าดาวกันแน่ๆต้องกลับไป โรงพยาบาลนะครับ เรากลับมาที่โรงพยาบาลรามนะครับคราวนี้นี่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับเราตอนเราดับรถเราก็จะเห็นว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้ สิบสี่จุดหก กิโลวัตต์ hour โอเคเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราต้องชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะขับไปกรุงเทพนะครับแล้วก็โอเคกระเป๋าสองอันนี้เราก็ขึ้นไปบนห้องนะครับ แล้ว เก้าจุดแปด กิโลวัตต์อันนี้มันเป็นหลังจาก charging loss นะครับ ก็มันที่มันเป็น สิบเอ็ด กิโลวัตต์แล้วอาจจะไม่ใช่เป๊ะ สิบเอ็ด กิโลวัตต์แต่ว่าประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ใช้เวลาสามชั่วโมงก็แปลว่าเออตีสามเหรอ โอเคถ้าผมยังตื่นอยู่ตีสามผมก็อาจจะย้ายรถนะ หรือว่าเพราะอย่างนั้นหรือว่าอาจจะแค่จอดแช่ไว้ก็ได้นะถึงพรุ่งนี้เช้าแต่ว่า ผมก็ไม่อยากจะบล็อกชาร์จถ้าถ้า เราชาร์จเสร็จแล้วแต่ว่าที่นี่มันไม่มีใครมาชาร์จกลางคืนอย่างนั้นนะครับดูก่อนนะครับ โอเคเรามาถึงห้องนะครับ ตอนนี้ เหลืออีกสิบนาทีนะ อิซาเบลตื่นแล้วอะ เนี่ยมีพลุ เดี๋ยวอิซ เดี๋ยว daddy ต้องอุ้มอิซาเบลจะได้เห็นพลุนะ แล้วออกซ์ก็ตื่นพอดีเลย อีกสามนาทีนะครับ เราอยู่ที่ระเบียงนะครับ เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ เนี่ย
โอ๊ย อย่าทีบ
ที่โน่นนี่โอ้อันนั้นท่าแพเนี่ย โอ้เต็มแล้วนั่นน่ะว้าว ว้าว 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 <laughs> What a view, huh? ปะโทอิซาเบลเห็นไหมนะวะอิซาเบล look at that, so beautiful. Wow.
Uh, Happy New Year. Mm, Isabel, Happy New Year. Mm, mm. And Axel, oh, Axel, Happy New Year. Mm, poor baby. เอ้ยยิ้มเลย
Happy New Year นะครับ
อืม
เอาค่ะ